สำหรับการแสดง
ที่สนามฟุตบอล UBRU Happiness Stadium ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศักดาบุญยืด รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ดอกจานเกมครั้งที่ 15 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นเรศ ขันธรี คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์และนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 500 คน สำหรับการแข่งขันกีฬาสีภายในดอกจานเกมครั้งที่ 15 จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม การสร้างความสามัคคีภายในหมู่คณะ และการแข่งขันกีฬาเพื่อสุขภาพ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย บรรยากาศในช่วงเช้ามีขบวนพาเหรดของคณะนักกีฬา ซึ่งแบ่งออกเป็นคณะสี ได้แก่สีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีฟ้า ซึ่งเป็นนักศึกษาในสาขาวิชาต่างๆของคณะครุศาสตร์ทั้ง 10 สาขา